สวัสดีครับ แอดมินโปรเบเกอร์นะครับ จากเพจ JSB TRADING วันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับ จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตัวรหัส ศูนย์ ศูนย์ หก สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ มีชิปทั้งหมด สิบสอง เม็ด มีข้างหน้า สิบเอ็ด เม็ด มีข้างหลัง หนึ่ง เม็ด เป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ จะให้แสงสว่างที่ชัดเจนนะครับ ในเวลากลางวัน อ่า เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้มีจะมีทั้งหมด สาม สายนะครับ สายสีดำเหมือนเดิมครับ เป็นกาว ส่วนสายสีแดงก็จะเป็นสายไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงิน ก็จะเป็นตัวชิปไฟเตือนข้างหลังนะครับ บางคนจะถามว่าไฟแจ้งเตือนนี้มีไว้ทำไร ไฟแจ้งเตือนนี้จะมีไว้สำหรับรถคันข้างๆเรานะครับ ที่อยู่ซ้ายหรือขวาให้เขารู้นะครับ ว่าเรากำลังจะเปลี่ยนเลนนะครับ โดยที่ว่าถ้ารถอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังเขาก็จะเห็นนะครับ แต่เมื่อเขาอยู่ข้างกับตัวเรา เขาก็จะไม่เห็นไฟหน้าหรือไฟเลี้ยวหน้าหรือไฟเลี้ยวท้ายของเราอะนะครับ ตัวนี้เขาก็เลยทำมาให้มีแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวไฟเลี้ยวก่อน ตัวไฟเลี้ยวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูกับพริบเลยนะครับ นี่นะครับ ทำให้ดูเลย นี่นะครับ นี่นะครับ สว่างมาก นี่นะครับ กระพริบชัดเจนมากนะครับ สว่างมาก นี่นะครับ อ่า แล้วมาดูด้านข้างนะครับ ตัวด้านข้างจะเป็นแสงสีฟ้านะครับ นี่นะครับ หรือสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นี่สมมุติว่าถ้ามันติดตั้งอยู่ข้างรถอย่างนี้นะครับ รถเรา อันนี้ไฟเลี้ยวด้านหน้า แล้วเราจะเลี้ยวนะครับ เปิดนี่นะครับ มันก็จะเห็นด้านข้างแบบนี้ เขาก็จะเห็นไฟ เอ๊ะ ไฟอะไรนะ ถ้าเขาอยู่ข้างตัวเราอยู่ด้านซ้ายนะครับ เขาก็จะเห็นแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยสำหรับเพื่อนร่วมทางนะครับ นี่นะครับ สนใจสินค้านะครับ สอบถามหรือติดต่อพนักงานขายของเราได้ทั่วประเทศนะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ได้ที่ ไลน์ แอด JSB TRADING นะครับ สวัสดีครับ